อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า สี่สิบสอง ค่ะ อ่าได้ยินไหมคะ อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า สี่สิบสอง ค่ะ ได้ยินที่คุณครูพูดไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค ได้ยินนะคะ โอเค ทีนี้เปิดหนังสือเรียนหน้า สี่สิบสอง ค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบนะคะอ่าแบบทดสอบท้ายบทที่สองกันนะคะ อ่าเปิดหรือยังคะ อ่าเปิดหรือยังคะ เปิดหรือยังเอ่ย เปิดหรือยังคะนุชฟาดีลา
เปิดแล้วค่ะ
อ่าเปิดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบทดสอบนะคะ อ่าแบบทดสอบที่เราจะทำกัน อ่ามีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะโอเคพร้อมหรือยังเอ่ย อ่า มีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันเขาบอกว่านะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าเรามาดูข้อที่หนึ่งอ่าข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอ่านเองได้ใช่ไหมคะ อ่านเองได้ไหมคะ อ่าข้ออ่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ประโยคคำสั่งข้อใดมีความหมายว่า อ่าแตะที่คอของคุณ นะคะ A touch your hand B touch your hand C touch your legs D touch your neck อ่า one more time อีกครั้งหนึ่ง A touch your hair B touch your hand C touch your legs D touch your neck อ่าทราบคำตอบแล้วให้นักเรียนกากบาทได้เลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะนุชฟาริลา
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูข้อที่สอง อ่าข้อที่สองค่ะบอกว่า I walk อ่า I walk with my I walk with my A feet B neck C arms D hands โอเค ต่อไป next question three. I smell with my dot dot dot. A. Toes. B. Fingers. C. Ears. D. Nose. I smell with my dot dot dot. A. Toes. B. Fingers. C. Ears. D. Nose. อ่ะโอเค ต่อไปเสร็จยังคะ เรฟดีลาเสร็จยังคะข้อที่สาม
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะต่อไปข้อที่สี่อ่ะข้อที่สี่เขาบอกว่าประโยคข้อใดมีความหมายตรงกับรูปภาพนะคะ ประโยคข้อใดมีความหมายตรงกับภาพนะคะ ตรงกับรูปภาพนี้ A. The rat has a long neck. B. The rat has a long tail. C. The rat has a short tail. D. The rat has a short arm. One more time อีกครั้งหนึ่ง The rat has a long neck. B. The rat has a long tail. C. The rat has a short tail. D. The rat has a short arm. Finish. เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป อ่ะเสร็จแล้ว ต่อไปทีนี้เรามาดูข้อต่อไป อ่ะข้อต่อไปนะคะ อ่าข้อต่อไป ข้อที่ห้า อ่าข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่า ถ้านักเรียน อ่าโอเคนะ ถ้านักเรียนต้องการให้เพื่อนโบกมือ อ่าถ้าเราต้องการให้เพื่อนเนี่ยโบกมือ นักเรียนจะพูดว่าอย่างไรอ่านักเรียนจะพูดว่าอย่างไรนะคะ นักเรียนจะใช้คำสั่งว่าอย่างไร A. Wave your hands. B. Wave your head. C. Point to our hand. D. Touch your hand.
ครั้งหนึ่งนะคะ Wave your hands. Wave your head. C. Point to overhand. D. Touch your hand. โอเค ต่อไป อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปข้อที่หกอ่ะ ข้อที่หกไปดูหน้า สี่สิบสาม นะคะ เปิดหน้า สี่สิบสาม อ่ะ ข้อที่หกนี้ อ่ะ ประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้องนะคะ ประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง A With my mouth I eat. With my mouth I eat. B. My mouth I eat with. C. I eat with อ่ะ I eat my mouth with. ต่อไป D. I eat with my mouth. Finish. เสร็จยังคะ เราได้ยินไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ต่อไปข้อที่เจ็ด ประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง A. An elephant a long nose has อ่า นะคะ ดูดีๆนะ เพราะว่า อ่า บางข้อก็ผิด อ่า เขียนผิดนะคะ B. An elephant has a nose long. C. An elephant has a long nose. D. An long elephant has a nose. อ่ะ ข้อไหนถูกนะคะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง A. An elephant a long nose has. B. An elephant has a nose long. C. An elephant has a long nose. D. An long elephant has a nose. อ่ะ ข้อไหนถูกคะ อ่ะ ต่อไป เสร็จยังคะน้องฟาดิลา
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วต่อไปไปดูข้อที่แปดอานุเพิ่งเข้ามาอานุไปเปิดหนังสือหน้า สี่สิบสาม ค่ะ สี่สิบสาม อ่ามาทำข้อแปดก่อนนะคะ เดี๋ยวทวนใหม่นะคะ ทวนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดเดี๋ยวที่เชื่อทวนใหม่ครั้งหนึ่งอ่าไปทำข้อที่แปดก่อนนะ อ่าข้อที่แปดอ่า The giraffe has a long neck. The giraffe has a long neck. It doesn't have อ่า it doesn't have dot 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 A a long neck B a short neck C a red neck อ่านุกปิดเสียงไมค์ด้วยค่ะ C a red neck D a big neck ครั้งหนึ่งนะคะ The giraffe has a long neck. It doesn't have dot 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 A a long neck B a short neck C a red neck D a big neck อ่ะต่อไปข้อที่เก้าข้อที่เก้าอ่ะประโยคในข้อใดมีความหมายตรงกับรูปภาพอ่ะนักเรียนดูรูปภาพนี้อ่ะมันน่าจะตรงกับประโยคไหน A Jane has short hair. B Jane doesn't have long hair. Jane doesn't have long hair. C Jane has hair long. Jane has hair long. อ่ะ D สุดท้ายนะคะ Jane has long hair. อีกครั้งหนึ่ง ประโยคในข้อใดมีความหมายตรงกับรูปภาพนะคะ A Jane has short hair. B Jane doesn't have long hair. C Jane has hair long. D Jane has long hair. อ่ะตรงกับประโยคไหน ดูรูปภาพแล้วมันน่าจะเกี่ยวข้องกับประโยคไหนนะอ่ะเสร็จหรือยังคะอ่ะเสร็จหรือยังคะนุชฟดีลาเราได้ยินไหมคะอ้าวหน้าเท่าไหร่เมื่อกี้บอกแล้วหน้าสี่สิบสามอ่าต่อไปอ่าอ่าข้อที่สิบอ่าข้อที่สิบเขาบอกว่า she has ten อ่า she has ten หล่อนมีอ่าสิบอะไรเกี่ยวกับสิบ A legs B fingers C feet D arms อ่าอะไรคะที่หล่อนมีสิบ A legs B fingers C feet D arms โอเคเสร็จหรือยังคะอ่าส่วนหนูอ่าหนูหนูไปดูข้อหนึ่งใหม่นะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำอีกฟาดิลาเสร็จหรือยังคะข้อที่สิบ
แรก
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวรอหนูแป๊บหนึ่งหนูคะหนูไปดูหน้าสี่สิบสองกับอ่าหน้าสี่สิบสองก่อนค่ะฮัลโหลหนูได้ยินไหม
แล้วครับ
อ่าหนูไปดูข้อที่ข้อที่หนึ่งหน้าสี่สิบสองก่อนนะว่าทำแล้วทำหรือยัง
ยังค่ะ
อ่ายังนะคะเดี๋ยวตั้งใจฟังให้ดีเดี๋ยวที่เชยจะอ่านให้หนูฟังนะ
ค่ะ
อ่าโอเคข้อที่หนึ่งประโยคคำสั่งอ่าฟังให้ดีประโยคคำสั่งข้อใดมีความหมายว่าแตะที่คอของคุณอ่าแตะที่คอของคุณเราจะใช้อ่าฟังด้วยนุอ่านุปิดอ่าปิดอ่าปิดเสียงไมค์ด้วยค่ะนุอ่าประโยคคำสั่งข้อใดมีความหมายว่าแตะที่คอของคุณอ่า A touch your hair อ่า hair คืออะไร B touch your hand C touch your legs D touch your neck อ่า A touch your hair B touch your hand C touch your legs D touch your neck โอเคต่อไปเสร็จหรือยังคะเด็กชายนุอ่านุเสร็จหรือยังเอ่ยอ่าต่อไปทีนี้ไปดูข้อที่สองต่อค่ะนุอ่าเขาบอกว่า I walk อ่า walk เดินอ่า I walk with my อ่าเดินใช้อะไร I walk with my A feet B neck C arms D hands อ่า A feet B neck C arms D hands อ่าใช้อะไรในการเดิน ต่อไป ข้อที่สามอ่าข้อที่สองเสร็จยังหนู เสร็จยังคะหนู อ่าเสร็จแล้วต่อไปข้อที่สาม อ่าข้อที่สาม I smell with my อ่า I smell with my dot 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 อ่า A toes B fingers C ears D nose อ่านะคะ I smell with my dot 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 A toes B fingers C ears D nose อ่า finish. Have you finished หนู เสร็จยังคะหนู เสร็จยังคะ อ่ะเสร็จยังเอ่ย อ่ะเสร็จแล้วอ่ะโอเคต่อไปต่อไปไปดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่เขาบอกว่าประโยคข้อใดมีความหมายตรงกับภาพอ่ะประโยคในข้อใดเนี่ยนะคะตรงกับรูปภาพอ่ะตรงกับรูปภาพนี้นะคะ A The rat has a long neck. The rat has a long neck. B The rat has a long tail. The rat has a long tail. C. The rat has a short tail. The rat has a short tail. D. The rat has a short arm. The rat has a short arm. อ่ะเสร็จหรือยังคะ ข้อที่สี่เสร็จยังคะนุ ฮัลโหลนุได้ยินไหมคะ อ่ะต่อไปข้อที่ห้า ถ้านักเรียนต้องการให้เพื่อนโบกมืออ่าถ้าเราต้องการสั่งให้เพื่อนโบกมือนี่โบกมือแบบนี้นะคะอ่าเราจะใช้นะคะเราจะใช้คำพูดว่าอย่างไรนะคะนักเรียนจะพูดว่าอย่างไร A Wave your hands. B Wave your head. C Point to overhand. D Touch your hand. โอเค อ่ะเปิดกล้องด้วยนุจะได้รู้ว่านุทำจริงหรือเปล่า อ่าทำจริงหรือเปล่าอ่ะต่อไปเสร็จหรือยังคะข้อที่ห้า
ตอบว่าเราปิดหน้าต่างอยู่ใช่หรือไม่ใช่
<laughs> ข้อที่ห้าเสร็จหรือยังครับ
ใช่ตอบว่า yes
อ่ะตอบเสร็จหรือยังเอ่ย อ่ะต่อไปเสร็จแล้วอ่ะไปดูข้อที่หกอ่ะนุไปดูหน้าสี่สิบสามข้อที่หกนะอ่ะข้อที่หกเขาบอกว่าประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้องอ่ะประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง A With my mouth I eat. With my mouth I eat. B My mouth I eat with. C I eat my mouth with. D I eat with my mouth.
ถ้าใช่ตอบว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ตอบว่า no he isn't นะคะ โอเค ข้อต่อไป นักเรียนไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถตั้งคำถามขึ้นมาได้เลย โดยที่นักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ
อ่าเสร็จหรือยังคะ
ข้อที่สองนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ข้อที่
โอเค ต่อไปข้อที่เจ็ดอ่าข้อที่เจ็ดประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้องนะคะ ประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง A An elephant a long nose hair อ่าเอาใหม่นะ A An elephant a long nose has อ่า B An elephant has a nose long. C An elephant has a long nose. D An long elephant has a nose.
คุณครูตั้งคำถามโดยถามว่าเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังกินข้าวอยู่ใช่หรือไม่ใช่ อ่า
โอเค Finish. เสร็จยัง เสร็จยังคะ โอเค ต่อไปข้อที่แปดอ่ะ ข้อที่แปด The giraffe has a long neck. The giraffe has a long neck. อ่ะ It doesn't have It doesn't have อ่ะ dot dot dot. A A long neck. B A short neck. C A red neck.
อ่ะต่อไป D a big neck อ่ะเสร็จหรือยังคะเด็กชายนุ อ่ะต่อไปข้อที่เก้า ประโยคในข้อใดมีความหมายตรงกับรูปภาพ A Jane has short hair. Jane has short hair. B Jane doesn't have long hair. Jane doesn't have long hair. อ่ะต่อไป C Jane has hair long. Jane has hair long. อ่ะต่อไป D อ่ะ D นะคะ Jane has long hair. Jane has long hair. อ่ะ Have you finished? เสร็จยังคะเด็กชายหนู อ่ะต่อไปสุดท้าย G อ่ะ she has ten. She has ten อ่ะหลอนมีอ่ะหลอนมีสิบอ่ะอะไรบ้างที่หลอนมีสิบ A อ่ะเกี่ยวกับอวัยวะนะที่มีสิบนะคะ A legs B fingers C feet D arms อ่า อ่าเสร็จแล้วนะคะ ทำเองไหมคะ ทำเองไหมทำเองไหม อ่าหรือคุณพ่อคุณแม่สอนให้ ทำเองไหมคะ อ่าบอกแล้วทำเองไหมคะ อ่าทำเองเนาะอ่ามีใครจะถามอะไรไหมคะ อ่ามีอะไรจะถามไหมคะวันนี้ อ่าวันนี้ที่จะให้ทำแบบทดสอบเองอ่าไม่มีนะคะอ่าแล้วก็แบบทดสอบที่นักเรียนทำวันนี้ให้นักเรียนส่งในไลน์นะคะส่งในไลน์ส่งในไลน์ส่วนตัวของ teacher ย่านะคะ ได้ยินไหมคะ อ่าแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำวันนี้ให้ส่งในไลน์ส่วนตัวไม่ต้องส่งในไลน์กลุ่มนะส่งในไลน์ส่วนตัว โอเค ได้ยินไหมคะนุ เออโอเค อ่าไม่มีนะอ่าไม่มีอะไรจะถามไหมคะ ไม่มีอะไรจะถามใช่ไหมคะ อ่าไม่มีนุชฟารีลามีอะไรจะถามไหมคะวันนี้ อ่าไม่มีอ่ะโอเคถ้าไม่มีนะคะอ่าถ้าไม่มีนะคะอ่าเดี๋ยวคาบหน้าอ่าคาบหน้าก็คือพรุ่งนี้นะคะคาบหน้าพรุ่งนี้เราจะขึ้นบทที่สามนะคะเราจะขึ้นบทที่สามให้นักเรียนไปดูนะคะให้ไปดูอ่าไปดูบทที่สามพลางๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเรียนบทที่สามกัน โอเคถ้าไม่มีใครจะถามอะไรวันนี้ทิชยาก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์